อยู่ใต้ต้นไม้แบบนี้ อากาศสดชื่นจังเลยค่ะเด็กๆ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ เรามาขยับกายขยายสมองด้วยเพลงกิ่งก้านใบกันก่อนค่ะ กิ่งก้านใบชะ ชะใบก้านกิ่ง กิ่งก้านใบชะ ชะใบก้านกิ่ง ฝนตกลมแรงจริงๆ ฝนตกลมแรงจริงๆ ชะ ชะกิ่งก้านใบ เรามารู้จักส่วนประกอบของต้นไม้กันค่ะเด็กๆ ต้นไม้ประกอบไปด้วย ราก ลำต้น ใบ ดอก ผล หน้าที่ของส่วนประกอบของต้นไม้ ราก มีหน้าที่ยึดลำต้นและดูดอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆ ของต้นไม้ ช่วยให้ต้นไม้เจริญเติบโตค่ะ ลำต้น มีหน้าที่ชูกิ่งก้านใบ และลำเลียงอาหาร ใบ มีหน้าที่สร้างอาหาร ดอก มีหน้าที่สืบพันธุ์ ผล มีหน้าที่ห่อหุ้มเมล็ด และใช้ขยายพันธุ์นั่นเองค่ะ